พืชกระท่อมที่พูดกันเสมอมานะคะว่าเป็นหนึ่งในพืชที่เกี่ยวพันกับวิถีชีวิตชุมชน วิถีชีวิตชาวบ้านกันอย่างมาก วันนี้ถูกปลดจากการเป็นสารเสพติดให้โทษแล้วค่ะ มีผลทำให้คนที่กระทำความผิดที่เกี่ยวข้องก็จะได้รับการปล่อยตัวทันทีนะคะ ทีนี้พอพ้นจากการเป็นพืชเสพติดแล้วเนี่ยสามารถปลูกสามารถบริโภคกระท่อมได้ตามวิถีชาวบ้านค่ะ พืชกระท่อมเป็นไม้ยืนต้นมีสารออกฤทธิ์ต่อจิตประสาทนะคะ เมื่อก่อนเนี่ยเขานำมาใช้รักษาการติดเชื้อในลำไส้ บรรเทาอาการปวดกล้ามเนื้อลดไข้ บรรเทาอาการไอท้องร่วง ปัจจุบันค่ะมีบางส่วนเอามาใช้เพื่อกดความรู้สึกเมื่อยล้า ให้ทนต่อการทำงานกลางแจ้ง ทนร้อนทนแดดทำงานได้นานมากขึ้นค่ะ ที่ผ่านมากระท่อมถูกจัดเป็นยาเสพติดให้โทษประเภทที่ 5 ในพรบยาเสพติดให้โทษซึ่งการปลดล็อกพืชกระท่อมมีผลตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปนะคะ เบื้องต้นประชาชนสามารถปลูกสามารถขายได้ และยังมีผลให้ต้องปล่อยตัวผู้กระทำความผิดตามกฎหมายพืชกระท่อม ให้ถือว่าไม่เคยกระทำความผิด โดยต้องเป็นกรณีที่ไม่เกี่ยวข้องกับการผสมสารเสพติดอื่นนะคะ ในจำนวนคนที่น่าจะได้รับการปล่อยตัวก็จะมีผู้ต้องขังในเรือนจำ 1,038 คน คนที่ถูกจับในข้อหาพืชกระท่อมที่อยู่ระหว่างการสอบสวนของตำรวจ หรือว่าอยู่ระหว่างการประกันตัว ก็จะถูกยุติดำเนินคดีและจะได้รับการปล่อยตัวในทันทีค่ะ ส่วนใครที่ถูกดำเนินคดีในชั้นศาลชั้นต้นศาลอุทธรณ์ศาลฎีกา ก็ต้องจำหน่ายคดีออกจากสารบบของศาลหรือว่าจะได้รับการพิพากษายกฟ้อง รวมถึงผู้ที่ถูกกักขังแทนค่าปรับก็จะต้องยกเลิกการเสียค่าปรับด้วยการกักขังแทนค่าปรับนะคะ แต่ว่าจะเรียกคืนค่ากักขังแทนค่าปรับที่ผ่านมาไม่ได้นะคะ ทางรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมก็บอกเหมือนกันบอกว่าพอปลดล็อกแล้วทีนี้ก็ต้องคิดต่อแล้วว่าถ้าจะให้กระท่อมเป็นพืชเศรษฐกิจจะต้องทำยังไง แล้วที่สำคัญคือต้องดูยังไงไม่ให้ราคาตกค่ะ ตอนนี้เนี่ยราคากระท่อมไม่ควรจะต่ำกว่ากิโลกรัมละ200 บาท แต่ถ้าในอดีตแอบขายกันนะคะ เพราะขายได้อยู่กิโลกรัมละ 500 ถึง 600 บาท ก็ต้องมาพิจารณากันให้ดีว่าจะทำยังไงให้พืชกระท่อมเนี่ยกลายเป็นพืชเศรษฐกิจอีกตัวที่สำคัญค่ะ